สกุชชี่ล็อตใหม่เข้าแล้วค่ะ มีตัวหนึ่งนะที่ฟ้าทำคลิปแยกให้ค่ะ ฟ้าลงไปก่อนแล้วสามารถกดดูได้เลยนะ อันนี้คือน้องทาโก้ของทาโร่ค่ะน่ารักมากๆ
น่ารัก
ตรงไข่กับไส้กรอกนะคะ จะมีความเคลือบแล้วก็ตรงน้องชิบะด้วยตรงแป้งทาโก้อะไม่เคลือบเลยเนื้อดีมากแบบแน่นๆหนึบๆนะคะ
แต่ จะ
ตัวนี้จึง อันนี้วิปครีมของจงฮั่นค่ะ เขาผลิตสีใหม่เป็นกาแล็กซี่แล้วก็สีรุ้งค่ะ
เนื้อหนึบมาก
หนึบแบบหนึบแล้วก็นุ่มฟูหอมกลิ่นวานิลานะคะ ทุกคนวานิลาแบบผลไม้เอ๊ะงงๆแบบหวานๆเปรี้ยวๆทุกคน <laughs> ไม่รู้กลิ่นอะไรแต่นุ่มมากๆ อันนี้มาแล้วค่ะน้องกัมมี่ค่ะ สีนี้หาไม่ได้เลย สีขนมปังมีน้อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนใครเห็นเรารีบกดเลย อันนี้เป็นน้องมังกรของฮาชิมิค่ะ มังกรแบบมองบน น้องช็อกโกแลตจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตส่วนสตรอเบอรี่ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เลยค่ะ ชิ้นใหญ่ราคาดี อันนี้ขนมปังไรซ์เบียร์ค่ะ คืออันนี้จะไม่ได้ slow มากนะคะ เน้นความเหมือนจริง จะเนื้อแน่น ๆ ค่ะ แล้วก็ตรงกลางอ่ะอาจจะแบบมีรอยฉีกบ้างเล็กน้อยนะคะ ทุกคน อันนี้แจ้งว่าเป็นปกตินะคะแบรนด์เขาแจ้งมาอย่างเงี้ยเนาะ คือมันจะไม่ได้ slow มากนะคะ ทั้งสองสีเลย
ตัวต่อไป
คือน้องโมจิค่ะเป็นของจงฮั่นจะเป็นชานมกับมิ้นท์ที่ว่าจะมีแบบเหลืองๆอยู่ข้างล่างด้วย แต่ว่ามิ้นท์กลิ่นมิ้นท์เลยนะคะ แล้วก็ชานมเนี่ยจะเป็นกลิ่นนมๆค่ะหอมมาก และนี่คือแพ็กเกจ อันนี้ที่ฟ้าบอกนะคะ ว่าทำคลิปแยกยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะ